อ้าวสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันนะครับนะวันนี้เราเรียนกันเป็นแบบคลิป วิดีโอนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับนะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาติสิบประการ ทีนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยบ้างนะครับก็คือคนเราเนี่ยเกิดมาเนาะ คงไม่มีใครที่ไม่เคยเจ็บป่วยนะครับทุกคนต้องเคยเจ็บป่วยเป็นเรื่องปกตินะเป็นไข้หวัด เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลไอนะครับเจ็บคอ นะเป็น อะไรนะอีสุกอีใสเป็นโรคหัดนะครับหรือแม้แต่อาการบาดเจ็บต่างๆจากการเล่นนะครับอ้าวเมื่อเรียนจบเรื่องนี้แล้วนะครับ เขาบอกว่าเราจะต้องบอกอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ นะเมื่อเจ็บป่วยแล้วต้องบอกผู้ปกครองหรือบอกคุณครูหรือบอกพ่อแม่ได้ว่าเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างนะปวดหัว นะตัวร้อนนะครับเราเป็นยังไงก็ต้องต้องบอกคนอื่นได้ สอง ปฏิบัติตนตามคำแนะนำเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับเมื่อเจ็บป่วยแล้วจะทำปฏิบัติตนอย่างไรเอาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะอ้าว เรื่องที่เราจะเรียนอันนี้คือผังแผนผังสาระ การเรียนรู้นะครับเราก็จะเรียนเรื่องของการป้องกันนะก่อนเราจะเจ็บป่วยเราก็ต้องรู้จักการป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยก่อน นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อป่วยแล้ว เราจะทำอย่างไรนะถ้าเกิดว่าตัวร้อนปวดศีรษะ มีน้ำมูกเป็นไข้หวัดนะครับถ้าท้องเสียทำยังไงถ้าเป็นปื่นคันทำไงถ้าฟกช้ำทำอย่างไร นะครับเอาเดี๋ยวมาดูกันนะ อันดับแรกการป้องกัน นะครับการป้องกันการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนะครับ นอกจาก จะดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้วนะครับเราก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองไม่ให้เจ็บป่วย ด้วยโรคต่างๆนะครับนะอันดับแรกนะครับก็มันก็อยู่ในสุขบัญญัติสิบประการนั่นแหละ รักษาความสะอาดร่างกายและอวัยวะต่างๆเช่น อาบน้ำทุกวันนะครับก็คือปกติแล้วเราควรจะอาบ อย่างน้อยวันละสองครั้งเนาะเป็นอย่างน้อยเนาะ ตื่นนอนแล้วก็ก่อนแล้วก็ตอนเย็นเล่นเสร็จอะไรเสร็จนะครับ นะก่อนเข้านอนหรือว่าตอนเย็นตอนค่ำอย่างเงี้ยนะครับล้างมือให้สะอาดอย่างถูกวิธี นะป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีเชื้อโควิดอยู่นะครับล้างบ่อยๆนะล้างบ่อยๆล้างบ่อยๆเพราะเชื้อโรคมันจะ มันเข้าสู่ร่างกายคือมันจะติดมือเราแล้วมาเข้าร่างกายเราอันนี้ก็คง ได้รู้กันมาพอสมควรแล้วเนาะเรื่องของการติดโควิด สอง ใส่เสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าและใช้ของที่สะอาดนะครับจะช่วยป้องกันเชื้อโรคนะ เสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าใส่ที่สะอาดนะครับใส่ครั้งเดียวแล้วก็ เอาไปใส่ตะกร้าไว้ก่อนแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์หรือเวลาว่างก็ไปซักนะครับ นะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีโควิด ถ้าเราออกไปข้างนอกบ้านนะเราไปไหนก็แล้วแต่ไปข้างนอกบ้านนะมันมีโอกาสที่เชื้อโควิดมันอาจจะติดตามเสื้อผ้ากลับบ้านปุ๊บถอดเสื้อผ้าเลยใส่ตะกร้าเลย นะซักเลยก็ได้แล้วก็อาบน้ำอาบท่า นะครับสระผมฟอกสบู่ให้เรียบร้อยนะครับเผื่อว่าเชื้อโควิดมันอาจจะติดตามตัวเรานะครับเราจะได้ เราได้ทำความสะอาดร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ไม่ใช้ข้อที่สามนะไม่ใช้ของส่วนตัวเช่นเสื้อผ้าผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวหวีแปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่นนะครับนะเพราะเชื้อโรคมันอาจจะติด สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาติดเราได้นะครับโดยเฉพาะ โดยเฉพาะพวกผ้าเช็ดตัวนะผ้าเช็ดตัวพวกแปรงสีฟันแปรงสีฟันคงไม่ใช้ร่วมกันอยู่แล้วเนาะมันเข้าปากคนอื่นมันเข้าปากเราเนาะ อ้าว ใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูกนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไอหรือจามนะแต่ช่วงนี้ก็คือเราสวมหน้ากากอนามัยอยู่แล้วเมื่อออกไปข้างนอกนะครับ นะป้องกันเชื้อโรคป้องกันเชื้อโรคเราไปสู่คนอื่นด้วยแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคคนอื่นมาสู่ร่างกายเราด้วยนะครับ ไม่คลุกคลีกับคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคที่ติดต่อกันได้นะครับมีใครเจ็บป่วยเราก็ รักษาระยะห่างนะครับนะไม่ไม่เข้าไปใกล้ไม่คลุกคลีด้วยนะครับโดยเฉพาะ อย่างเด็กๆเนี่ยนะเขาจะจริงๆเขาจะห้ามห้ามไปตามโรงพยาบาลนะเพราะว่าเขากลัวเด็กจะติดเชื้อได้ง่ายนะครับ อ้าว ดูแลรักษาความสะอาดห้องนอนห้องครัวห้องน้ำนะเพื่อให้ปราศจากเชื้อโรค นะครับโดยเฉพาะ โดยเฉพาะคือห้องน้ำเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อโรคได้ง่ายนะเพราะมันมีความชื้นมันมีน้ำ นะครับอีกที่หนึ่งก็คือห้องนอนเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยที่นอนที่นอนก็ วันเสาร์อาทิตย์ก็เอามาตากแดดเอามา ผ้าปูที่นอนก็เอามาซักให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้มีฝุ่นนะ มันจะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะครับแล้วก็ บางครั้งมันอาจจะอันตรายอาจจะมี สัตว์ นะสัตว์เลื้อยคลานหรือแมลง แมลงต่างๆที่มันอาจจะไปแอบซ่อนตัวอยู่ตามห้องนอนตามที่นอนเรานะครับก็ทำความสะอาดซะให้เรียบร้อยนะครับ ข้อที่เจ็ดป้องกันตนเองไม่ให้ยุงกัดนะและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงอยู่เสมอ นะครับนอนกลางมุ้งนะ แล้วก็ในบ้านเราตรงไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อที่มันมีน้ำขังก็กลบซะ ตรงไหนที่มันเป็น ถ้วยชามอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีน้ำขังก็คว่ำซะนะครับ แต่ช่วงนี้คงฝนคงไม่ค่อยตกนะคงไม่ค่อยมีน้ำขังนะครับยุงก็จะค่อยยังชั่วหน่อยนะในช่วงนี้นะครับอากาศเย็นๆนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อออกกำลังกายแล้วร่างกายจะแข็งแรงนะครับแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอ นะครับ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะอาจจะ ถ้า สัปดาห์ไหนเราเต้นแอโรบิกกันนะเราก็เต้นไปพร้อมๆกันก็ร่างกายแข็งแรงหรือถ้าสัปดาห์ไหนเราเรียนสุขศึกษาอย่างสัปดาห์นี้นะครับหรือวันอื่นๆนะนักเรียนก็หาเวลาไปออกกำลังกายนะตอนเย็นๆก็ได้นะครับ นะแต่ก็ต้องระมัดระวังถ้าเกิดไปเล่นกับเพื่อนๆข้างๆบ้านเราก็อย่าลืมสวมแมสด้วยนะเป็นการป้องกันเชื้อโควิดนะครับ ข้อที่เก้าเมื่อบาดเจ็บต้องแจ้งให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองคุณครูทราบนะบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือเยอะแค่ไหนนะครับวิ่งไปหกล้มส่วนใหญ่หกล้มเนี่ยเข่าเราจะลงพื้นนะหัวเข่าแตก นะหัวข้อศอกนะครับข้อศอกแตกมือเท้าพื้นอะไรก็แล้วแต่ นะครับถ้าบาดเจ็บต้องบอกผู้ปกครองบางทีเลือดไม่ออกมันอาจจะเป็น อ่าเป็นห่อเลือดเป็นซ้นนะครับ หรือมันอาจจะมีกระดูก ร้าวกระดูกแตกในร่างกายเรานะก็บอก บอกผู้ปกครองนะครับช่วงนี้อยู่ที่บ้านเนาะก็บอกผู้ปกครองถ้ามาโรงเรียนก็บอกคุณครูนะครับ ข้อที่สิบทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะจิตใจร่าเริงมันก็จะทำให้ร่างกายเรามันแข็งแรงไปด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจะไปเร็วนิดนึง ถ้าเกิดเริ่มเจ็บป่วยล่ะการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ถ้าตัวร้อนปวดศีรษะมีน้ำมูกหรือมีไข้หวัด นะครับ นะ สาเหตุของไข้หวัดอาจจะเกิดจากการไอหรือจามลดกันการใช้ของหรือเสื้อผ้าร่วมกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้หวัด นะครับอยู่ในที่เย็นจัดหรือร้อนจัดช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแล้วนะมันเริ่มเย็นแล้ว นะครับแล้วก็นอนห่มผ้าอย่าอาบน้ำดึก ร่างกายเปียกน้ำเป็นเวลานานนะครับเช่นเปียกฝนแช่ในน้ำเป็นเวลานาน อาการของโรคไข้หวัดตัวร้อนปวดศีรษะมีน้ำมูก นะระยะแรกน้ำมูกจะใสๆสักพักหนึ่งน้ำมูกมันจะเริ่มเขียวข้นนั่นแปลว่าเริ่มมีเชื้อโรคแล้วนะครับตอนน้ำมูกใสๆมันไม่มีเชื้อโรคนะ เมื่อเป็นไข้หวัดทำอย่างไร เวลานอนสวมเสื้อผ้าห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นเสมอ ดื่มน้ำอุ่นมากๆนะครับห้ามดื่มน้ำเย็นหรือน้ำแข็งเวลาเป็นหวัดนะดื่มน้ำอุ่นนะครับแล้วก็งดพวกไอศครีมน้ำแข็งใสบิงซูพวกนี้งดไปก่อนนะช่วงที่เป็นหวัด พักผ่อนให้เพียงพองดออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ใช้แรงมาก บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครองเมื่อมีอาการปวดศีรษะ เพื่อหายาแก้ปวดรับประทานใช้ผ้าปิดปากเวลาไอหรือจามนะครับอาจจะไปเร็วนิดนึงนะ นี่เวลาไอจะจามก็เอาผ้าปิดปากนะครับเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเรามันไปแพร่กระจายไปสู่คนอื่น การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันไข้หวัด นี่มาเต็มเลย ไม่ไปวิ่งตากฝนตากแดด ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น รับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์นะครับ กินผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง วิตามินซีคือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆนะ เช่นส้มนะ หรือฝรั่งก็วิตามินซีสูง วิตามินซีนี้มันจะคือจะสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายไม่ให้เป็นหวัดนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเพียงพอ สวมหน้ากากอนามัยไม่คลุกคลีหรืออยู่ใกล้กับคนที่เป็นโรคไข้หวัด ครูพูดเร็วนิดนึงนะ จะได้จะได้เราจะได้ฟังไม่นานนะ จะได้ไม่ต้องเบื่อนะครับ ต่อไปท้องเสียนะครับ สาเหตุของท้องเสียคือกินอาหารที่ไม่สะอาดมีเชื้อโรคนะ อาจจะมีแมลงวันตอม หรืออาหารสุกๆดิบๆนะครับ หรือกินอาหารที่เราไม่คุ้นชิน หรือบางคนจะแพ้อาหารบางอย่างอย่างครู ครูจะไม่ไม่ทานเผ็ด ถ้าครูกินเผ็ดแล้วเนี่ยครูจะท้องเสียนะครับ บางคนอาจจะ กินนมไม่ได้นะ กินนมแล้วอาจจะท้องเสียนะครับ ระบบย่อยอาหารอาจจะเจอนมเข้าไปอาจจะท้องเสียนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ดื่มน้ำหรือดื่มน้ำไม่สะอาดที่มีเชื้อโรคและสิ่งสกปรกปะปนอยู่นะครับ รับประทานผักสดหรือผักผลไม้ที่ไม่ไม่ล้างให้สะอาด มันอาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่ อาจจะมียาฆ่าแมลงเจือปนอยู่ในในผักหรือผลไม้เนาะ เพราะผักผลไม้เนี่ย เวลาเขาปลูกเนี่ยเขาจะฉีดยาฆ่าแมลงไว้ แล้วกลับมาบางทีถ้าล้างไม่ดีนะครับ อาจจะเข้าสู่ร่างกาย ใช้มือไม่สะอาดหยิบอาหาร มือไปวิ่งเล่นมาจับของเปื้อนแล้วก็ไปหยิบอาหารนะครับ อาการท้องเสียนะ คือการถ่ายเหลว ถ่ายเป็นน้ำหรือถ่ายเหลว ติดต่อกันเกินกว่าวันละสามครั้งนะ ถ้าวันหนึ่งถ่ายเกินสามครั้งนี่น่าจะบอกว่าท้องเสียได้แล้ว หรือถ่ายเป็นน้ำ หรืออาจจะมีมูก มีมูกเลือดปนเป็นสีแดงๆนะครับ นะ อ้าว ปวดท้อง ปั่นป่วนในท้อง เวลาท้องเสียเนี่ย ถ้าเป็นครูจะรู้เลย ก่อน ก่อนมันจะถ่ายมันจะ อุ้ย มันจะคืดคาด คืดคาด แล้วก็จะปวดด้วยนะครับ นั่นรู้เลยว่าท้องเสียแล้วนะ หรือถ้าเป็นมากๆเข้าอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ เพราะว่าร่างกายเรามันตรวจเจอเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมมันต้องการจะถ่ายออกนะ ถ้าถ่ายออกทางอุจจาระไม่ทันใจมันก็จะขึ้นข้างบน อาเจียนออกนะครับ ร่างกายมันจะขับ เชื้อโรคแล้วของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการออกนะครับ อ่อนเพลียไม่มีแรง เพราะว่าร่างกายเสียน้ำมากนะ เวลาท้องเสียมันถ่าย อุจจาระออกไปร่างกายก็เสียน้ำไปด้วยนะครับ เอาละการปฏิบัติตนเมื่อท้องเสีย นะ ดื่มน้ำละลายผงเกลือแร่นะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีผงเกลือแร่ใช้น้ำต้มสุกประมาณสามแก้วเกลือหนึ่งช้อนชาเอาแบบง่ายๆนะผงเกลือแร่ที่มีขายตามร้านขายยามีติดบ้านไว้นะครับถ้าไม่มีนะดื่มน้ำสะอาดนะครับแล้วก็เดินให้ใครใกล้ๆใครๆก็ได้ที่ในบ้านเราอ่ะเดินไปซื้อสไปซ์สักขวดหนึ่งแล้วก็เอาเกลือใส่นะเป็นสไปซ์ใส่เกลือนะครับจะมันก็จะหวานๆเค็มๆซ่าๆหรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นก็สปอนเซอร์ก็ได้นะ M M Sport นะไม่ใช่ เอ็ม ร้อยนะสปอนเซอร์ก็ได้นะครับเอามาจิบเพื่อให้เพื่อเวลาเราท้องเสียเนี่ยนะร่างกายจะเสียเกลือแร่ไปด้วยเอามาจิบกินทดแทนเกลือแร่ไม่งั้นร่างกายอาจจะช็อกอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเมื่ออาการดีขึ้นเมื่อเริ่มหยุดถ่ายให้รับประทานอาหารอ่อนๆเช่นข้าวต้มโจ๊กนะไม่ควรดื่มนมเพราะนมอาจจะทำให้ท้องเสียอีกได้นะครับถ้าถ่ายเป็นมูกเลือดควรไปปรึกษาแพทย์นะครับการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการท้องเสียล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายทุกครั้งเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดไม่มีแมลงวันตอมและไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ดื่มน้ำที่สะอาดเช่นน้ำอุ่นหรือน้ำต้มสุกนะครับรับประทานผักผลไม้สดต้องล้างให้สะอาดกำจัดขยะอย่างถูกวิธีโดยผูกปากถุงขยะใส่ในถังขยะและปิดฝาให้เรียบร้อยป้องกันแมลงวันนะไม่งั้นเดี๋ยวแมลงวันบ้านเราเยอะนะครับถังขยะเนี่ยถุงขยะบางทีถ้าไม่มัดแมลงวันไปตอมมันก็จะไปวางไข่ก็จะมีหนอนหนอนก็จะกลายเป็นแมลงวันแมลงวันก็เยอะมันก็จะมาตอมอาหารตอมกับข้าวเรานะครับโอเคคราวหน้าเราจะเรียนเรื่องผื่นคันนะผื่นคันตามตัวนะครับวันนี้เราก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะแล้ววันนี้ก็จะไม่มีการบ้านนะครับยังไม่มีการบ้านนะเพราะว่าเพื่อให้เพื่อให้เวลานะคือช่วงนี้เข้าใจว่าหลายๆวิชาก็มีการบ้านเยอะแล้วก็งานเก่านะครับถ้าใครยังไม่ส่งก็ตามส่งซะให้เรียบร้อยนะครับนะจะยังไม่มีการบ้านเนาะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อๆไปนะครับสัปดาห์ต่อๆไปถ้าวันไหนสะดวกเราก็จะออกกำลังกายกันอีกนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มมีการทดสอบเก็บคะแนนกันบ้างแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับพบกันในชั่วโมงต่อไปครับสวัสดีครับ